ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโซดาอีกแล้ว คือโซดาจะบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วโซดาไม่ได้จะมาอัดนะคะ จริงๆแล้วเพราะช่วงนี้โซดาก็ยังแบบว่าทุกคนก็รู้อยู่ แต่ อยากจะเป็นลม คือว่า ตะกี้นี้พี่โจ พี่โจพี่แพรค่ะ เพิ่งมาหาโซดาคือแวะมาหา คือกำลังจะไปธุระแล้วก็แวะมาหาโซดาเหมือนกับว่ามาเยี่ยมมาดูใจโซดาอะไรประมาณนี้ คือแบบทุกคน แล้วรู้ไหมพี่โจเอาอะไรมาให้โซดา เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโซดาจะให้ดู มาดูกันทุกคน โซดาแบบว่าช็อกมากๆ บอกคำเดียวแป๊บนึงนะ ดูสิทุกคน พี่โจกับพี่แพรจัดมาให้โซดาบอกว่ามาปลอบใจโซดา แล้วดูสิ มาลองแบบ คือแบบเยอะมากๆ เยอะแบบ มากระลองยี่สิบเจ็ดชิ้นสองกล่อง เค้ก ปวดหัว พูดคำเดียวปวดหัวมาก คือแบบ คือโซดางงมาก โอ้ย งงมากๆเลย คือมันตกใจอ่ะ คือแบบ คือรู้ว่าเขาจะมาวันนี้เพราะเขาคุยกับโซดาก่อน โซดาก็คิดว่าโอเค เขาก็มาแวะหาโซดามาแบบว่ามา มาแบบปลอบใจโซดาอะไรเงี้ย รู้ว่าโซดากำลังแบบ เศร้าอยู่อะไรแบบเนี้ย แต่ไม่คิดว่าจะเอาของมาให้เยอะขนาดนี้อะเราไม่เก็บตังค์ด้วยอ่ะ ปวดหัว ปวดหัวมาก คือรู้สึกเกรงใจแล้วแบบ คือโซดากับพี่พี่โจพี่แพรสนิทกันมากค่ะทุกคน แต่ว่ามันเกินไปหรือเปล่า มาอยากจะเป็นลมดูของสิ คือแบบ กินกี่เดือนกว่าจะหมดอะ มันโอ้ยได้ดู คือเค้กใหม่ล่าสุด มากระลองใหม่ คือ ทุกคน ทุกคนช่วยบอกโซดาหน่อยนี่คือฝันหรือเรื่องเรื่องจริง มันเยอะมากเลยอะโซดาแบบว่าตอนแรกตกใจ โอ๊ยปวดหัวปวดหัวมาก คือมันเกรงใจอะนะทุกคน คือถามว่าแบบเราชอบกินขนมไหมชอบเราอยากได้ขนมไหมอยากนะคะ แต่เราแบบว่าเออ เราอยากจ่ายเงินมากกว่าแล้วอย่างหนึ่งมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ <laughs> แล้วโซดาก็จะกินไหวไหมโอ๊ยปวดหัว แต่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่แพรมากๆเลยพี่โจบอกว่าพี่แพรเป็นคนจัดทั้งหมดนี้มาให้เขาเป็นแค่คนเอามาให้ แต่แบบโอ๊ยอยากจะเป็นลม งงแบบแม่โซดาก็งงว่าแบบอะไรขนมอะไรมาทำไมเยอะจังนี้อะไร คือแบบ โอ๊ยโอเค คือ โซดาดูงงๆเออเออมันเออจริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นตะกี้นี้ มันเยอะขนาดนี้แบบ โอ้ยโอเคแล้วเดี๋ยวโซดาค่อยโซเชียลให้ดู เกี่ยวชิมขนมให้ดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะจ๊ะทุกคนจุ๊บๆ